เสียงโซ่เหรอ ไม่เอานะ โอ้ย ใกล้มากใกล้มาก ใกล้มากแบบ มาหากูเลยเนี่ย ไม่ได้มาหาใครเลยมาหาผมเลย พวกมันอยู่ทุกที่ ไปละ อยู่ที่เรื่องของมึงกูไปแล้ว นี่ไม่ใช่ ทางไหนวะ แอบก่อน อึชรีโหลดอึ๊บ อุ้ยเชี่ย ตรงนี้ขึ้นตรงนี้ขึ้นได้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  กูไปเลยกูไปเลย โอ้ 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 มีให้หวาดเสียว โอเคเราไปนู้น โอ้ โอเคอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ตัวโซ่อะ ไหนวะ มันตันแล้วอะ กระโดดไป ปึ๊บโอ้ยกระโดดมาเจ็บอีก วิ่งเลยเอ้ย โอ้ อย่างน้อยก็ไม่มีตัวโซ่ตามมานะครับท่านผู้ชม เฮ้ย ทำไมมีที่ให้หลบวะ โอ้ยเชี่ยโอ้ย โอ้ย มึงดักทางนี้ว่าตรงนี้ต้องใช้ทางออกตรงนี้ต้องไปทางออกใช่ไหม ตรงนี้ตรงนี้ ไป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  โอ้ยโดนดึงโดนดึงโอ้ย โอเค กูรู้ มา มามามา ไป เอาไงเอากัน โอเคครับวิ่งมุดเข้าไป เป้าหมายใหม่ตามหาหลวงพ่อมาตินในวอร์ดผู้ป่วยหญิง โอ้ยขอให้กูเข้าไปไม่ออกแล้วไม่หนีแล้ว <laughs> ข้างนอกแม่งน่ากลัวกว่าเยอะเลยอ่ะ อุ้ยเห็นทางขึ้นขึ้นก่อน เข้ามาได้แล้ววะ
You saw the Walrider, didn't you?
ลุงได้เห็นไวเดอร์แล้วใช่ไหมเริ่มเข้าใจแล้วใช่ไหม
You're beginning to understand, but not
แต่ยังก่อน ทั้งอับราฮัม
even Abraham had to cast his eyes to the ground.
ยังทอดทิ้ง สายตาไปยังพื้นแต่เร็วนี่แหละมาทางนี้
Soon,
การเปิดเผยอยู่ในมือแล้ว
this way,
ทางนี้
revelation is at hand.
ไปทางชั้นบนเพื่อพบหลวงพ่อมาร์ติน ให้กูไปพบตลอดไม่มาพบกูบ้างจะแอบสุดใจเลย ว่าแต่ไปยังไงล่ะเนี่ย โอ้ เฮ้ย ใครพังประตูอะไร แล้วอ้อมอะไรขนาดนี้อ้อม อุ้ย intro ศัตรูใหม่อีกแล้วเหรอครับ <coughs> โอเคทางตันนะ อะไรอะ What กำลัง save เกม มันคือเครื่องปั่นอะไรอะ กำลังปั่นผ้าอยู่เหรอ แบตเตอรี่ปะ ไม่ใช่แบตเตอรี่ นี่ไงแบตเตอรี่แบตเตอรี่ ทุกที่มีแบตเตอรี่แบตเตอรี่เต็มไปหมด โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแบตเตอรี่จะหมด โอเค ทำไมเสียงดนตรีมันเล้าจังวะ เฮ้ยอะไรอะไรอะไร โอเคทางขึ้นชั้นบน ไปแล้วอุ้ยไปไม่ได้เวยเนย แฟ้ม ทางดีๆมีให้เดินเดินไม่ได้ ต้องไปทางที่มันไม่ดี เฮ้ย แบตเตอรี่เยี่ยม กำลังขาดแคลนคุณทรัพย์ อันนี้ห้องเดิม ฉันไม่ปล่อยแกแน่ ปล่อยมึงเข้ามา มาแตะตัวฉันพวกแกทุกคนอย่ามาจับฉัน ไม่ได้จับฟังก่อน <coughs> ลือครับ ต้องการแบตเตอรี่จำนวนมากนี่ไงเล่าแบตเตอรี่วิทยุ เก็บมาใช้ก็ได้เหรอกล้องอะไรเนี่ย เฮ้ยตรงนี้แหละ เฮ้ยอึ๊บโอเคไปได้ อะไร มีเสียงขลังมีเสียงขลังอย่ากำลัง save เกม save เกมแล้ว กดเมาส์ซ้ายเพื่อซ่อน ใกล้ถึงแล้ว ลูกค้ามาได้ผ่านทางชั้นบน โอ้หลวงพ่อโอ้ ไม่ช่วยกูเลยมีแต่ปริศนาให้กู ผมนี่อ้อมสุดฤทธิ์ ต้องไปพบให้ได้ ต้องศรัทธา เอาไปได้เฉย อุ้ยทางอย่างเละเลย โอ้โห Dry in the nail แปลว่าอะไรไม่รู้ โอ้ โอ้ ไม้กางเขนกับหัวด้วยอุ้ย ฟิวสำหรับลิฟต์ส่งผ้า อะไร เสียงอะไร เฮ้ยเชี่ยโอ้ รู้เลยรู้เลย ทางไหนวะ กลับ ทางกลับคอยอยู่ไหน ทางกลับคอยอยู่นี่ ทางกลับยูอยู่ไหนไม่รู้แต่ทางกลับไออยู่นี่นะครับ โอ้ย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  แบตจะหมด ปิดประตู ชักแม็กแป๊บ อุ้ย เฮ้ยทางนี้มันทางอะไรวะ ไม่ไปเว้ย อึ๊บ โอเคอะไรไม่รู้ โอ้โหนี่มันเป็นเรื่องเป็นการบูชายันแล้วอะ แบตเตอรี่รัวๆ ทุกอย่าง นี่มันไม่ใช่ แบตเตอรี่2ก้อนเลยครับ จะขึ้นได้แต่ว่าขึ้นไม่ได้อุ้ย มึงโอ้ยโอ้ย อุ้ยโอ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 ้ยมัน double hit แล้วว่ะมันติด double ใส่หมวกงู มันใส่หมวกงู โอ้ ติด double เชี่ยทางไหนวะ หนึ่งตุ๊บ วิ่งค่ะวิ่ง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 แล้ววิ่ง วิ่งแล้ววิ่ง วิ่งแล้ววิ่ง โอ้ยอีกหนึ่งตุ๊บ <laughs> โอ้ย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  มันรัวๆไปหน่อยมันตั้งสติไม่อยู่มันตั้งสติไม่อยู่ มันตั้งสติไม่อยู่ โอ้ยมันตอนนี้มันใส่ที่ใส่ฟิวนี่หว่าโอ้ยโอ้ยโอ้ย มึงเอาไงกับกูเนี่ยฮะมานี่ดิ มานี่ดิ โอ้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  อยู่ต้องการอะไรกับมี โอ้ย ช่วยหน่อยครับ ช่วยหน่อย ไม่ช่วยกูอีก โอ้ย เก็บ ปิดประตู ปิดประตูแล้ววิ่ง วิ่งวิ่งทางไหนวะ ทางนี้ปะวะ โอ้โหโดนตุ๊บตับ ตุ๊บตับเลย นี่ไงฟิว สอง ขาดอีกอันหนึ่ง เชี่ยใช้ฟิว3ตัวเลย โอ้ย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  โอ้โห ทำไมทุกอย่างต้องใช้กุญแจต้องมีกุญแจอะไรด้วยเนี่ย นี่คืออะไร แบตเตอรี่ โอ้ เหนื่อย เหนื่อยครับ นี้ไม่ใช่ตรงนี้เป็นทางออกของเรา อึ๊บ เสือกไปตายข้างใน อีกก้อนเดียว อีกก้อนเดียว ทางนี้มีล็อกเกอร์ให้หลบ เอ๊ะ อ๋อน้ำ ตกใจนึกว่ามีอะไรให้เก็บ เฮียมันอยู่นู่นมันอยู่นู่นมันอยู่นู่น จุก จุก มันมีสองทางว่ะ ทางนี้ไปยังวะ ไปแล้วดิ ตรงนี้มีให้เก็บอันนึงไม่น่าจะมีสองอันนะครับน่าจะมีอันเดียว โอเค ฟรีลันน่ง เห็นตัวละครวิ่งแล้วเหนื่อยเลย นี่ไงโอ้ เฮ้ยเมื่อกี้เห็นใครยืนอยู่วะแป๊บๆสงสัยตาฝาด โอ้โหสวัสดีค่ะ <laughs> หนึ่งตุ๊บ โอ้ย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 สองตุ๊บ ติดคริ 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 ติดคริทางไหน ทางนี้มันทางตันแต่อ้อมไปก่อนใช้ได้เหมือนกัน โอ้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 เฮ้ยมันตามมาได้ว่ะ แอบตรงเนี้ยเอาดิ ใจมันได้อะ ฉันได้กลิ่น <laughs> โอ้ยอยู่นะ ดมอะไรอะไรก็มีตั้งเยอะแยะ โอเคไปละ โอเค ไปเลยไม่ต้องมาให้เห็นอีก ปึ๊บ กด อู้จะเสียงยังดังเลยอุ้ยเชี่ยอ้ายโอ้ย โอ้ยสองตุบ สองปิดประตูแม่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ยมึนมึนมึน โอ้ โอเค พี่เสร็จแล้วต้องบวกว่ะ ต้องแลกกันว่ะ ต้องแลกต้องแลก เอากลับไปอีก เดินตามหลังแม่งเลย เออมา ขอทวงเวลาเยอะหน่อย ตรงนี้อึ๊บ โอเควิ่งมา หนึ่งตุ๊บจัดไปไปแล้วครับเอ้ย เอ้ย ของดีย่อมแลกมาด้วยหนึ่งตุ๊บเสมอ ทางนี้ กุญแจ กุญแจ กุญแจไปไหน ไอ้เชย โอ้ย กุญแจผมอะ มันร่วงลงไปข้างล่างเหรอ โอ้ย โอ้ย